มาที่จอสกับกวินบ้างดีกว่านะครับ เอ่อ what do you feel to see your fans live reaction? How was it?
Life experience. Definitely felt grateful. Very happy, and yeah, I no words can really describe how I feel right now.
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหก็มันมันเป็นความรู้สึกที่ผมผมอธิบายไม่ถูกอะแต่แบบพอเรา มันเป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยเหนื่อยมากๆครับสำหรับเราสำหรับเราทุกคนเลยสำหรับทีมงาน คือเราเราใช้เวลาถ่ายประมาณสี่เดือนสามสี่เดือน คือมันมันเหมือนจะไม่เยอะแต่ว่าแบบในระยะเวลานั้นมันหนักมากๆครับหนักพอสมควรแล้วก็แบบมันมีเออก็มี moment เหมือนกันที่เราแบบผมกับจอร์จก็คุยกันว่าแบบเออเราเราตอนนี้แบบมันบางทีมันท้อบางทีแบบเราทำอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยครับมันมันจะมีแบบ moment แบบนั้นแต่ว่าแบบพอได้มาเห็นทุกคนวันเนี้ยเออแบบมันมันหายเหนื่อยเลยครับมันหายเหนื่อยจริงๆครับก็อยากอยากกลับไปเหนื่อยแบบนั้นอีกทีครับพอพอเห็นทุกคนอยู่วันนี้ครับก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เอ๊ะมีเสียงได้ยินไหมฮะ
ก็ ผมบางบางทีมันบางทีถ้าผมดูคนเดียวมันมันมันก็ไม่ได้กรี๊ดมันไม่ได้กรี๊ดแบบว่าแบบเฮ้ยมันมันจะมีอะไรต้องกรี๊ดหรือเปล่าแต่พอพอมาดู มันกรี๊ดกรี๊ดทุกฉากเลยเออสนุกมากๆครับสนุกกว่าดูคนเดียวเยอะเลยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่มาดูวันนี้แบบโอ้โหมันสนุกมากๆครับ
ครับผมนะฮะอ่ะคุณจอร์จยังไม่ได้พูดภาษาไทยเลยเมื่อกี้ เป็นไงเห็นอ่า reaction ของแฟนๆคือคิดไหมว่าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยปกติเราดูใน X เขาก็หวีดกันแบบมันเป็นตัวหนังสืออะนะ แต่นี้พอมันเป็นเห็นจริง
มันเอาจริงๆก็เคยแบบว่าได้พอจะเห็น reaction อยู่แล้วเวลาเราไปทำงานหรือว่าแบบอยู่กับกวินอะไรแบบเนี้ยครับก็แต่ว่ามันสุดท้ายมันก็เขินตลอด
ๆ ครับ
เพราะว่ามันเป็นเราที่อยู่บนจอเอ่อที่เป็นมาร์กกับตองคือจอสกวินก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นก็ทำอะไรหลายอย่างลงในซีรีส์ที่เราทำกันชีวิตจริงเราไม่ได้ทำไงแต่พอมีคนแบบว่า
อ่า
กรี๊ดอะไรแบบเนี้ยเราก็มันก็เขินเพราะมันเราดูตัวเองกับคนอื่นอยู่บนจออะไรแบบเนี้ย
เออ แล้วอยากลองทำแบบในซีรีส์บ้างอยากดูจริง
ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
มาทำไม่ลุ้นซะแล้ว
นะครับอ่ะแต่โอเคผมเชื่อว่าทั้งจอร์จกวินแล้วก็มอนนีโอรวมถึงนักแสดงทุกท่านเนี่ยก็เรียกว่าทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เพื่อให้ออกมาดีที่สุดนะครับแล้วก็เราก็เห็นได้จากแฟนๆทุกคนนะครับที่วันนี้มากันเต็มโรงเลยนะครับรักในซีรีส์ My Golden Blood นะครับผมวันนี้แฟนๆได้ทำของขวัญครับพิเศษให้กับพวกคุณนะสำหรับการทุ่มเทและก็ตั้งใจสำหรับงานชิ้นนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันที่จอได้เลยครับนะฮะเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับนะฮะเอ่อให้ขอบคุณแฟนๆดีกว่าโอเคมาที่จอสกับกวินบ้างดีกว่านะครับให้พูดถึงความรู้สึกนะฮะกับแฟนๆทุกคนนะครับ Uh, I think your fans are very proud of you. And you are, are you? And
อืม ก็
what do you wanna say to them?
ขอพูดภาษาไทยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ผมผมรู้สึกว่ามันมันเกินกว่าที่ผมที่ผมคาดหวังไว้เยอะมากๆนะครับ
ได้ครับ
ตอนแรก ผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่อยากบอกว่าแบบไม่ไม่คาดหวังอะแต่มันมันเยอะกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ แล้วก็ขอบคุณอีกรอบครับ วันนี้ขอบคุณหลายมากหลายรอบมาก แต่ว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับ ที่มีส่วนร่วมกับซีรีส์นี้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดง พวกคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ ก็หวังว่าเราจะไปต่อกันเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ
โหลผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆพูดเรียบร้อยแล้ว
ได้เลยครับผมเชิญครับ
October seventeenth, two thousand twenty-three. That's when the first teaser came out. And uh, we start shooting way later. I think about August, right? And now we're here, last episode. It's, I think it's about nineteen months, over hundred, five hundred days. I don't know how many weeks. And I just wanna say, like, thank you for the bottom of our hearts, for those who believe in us since the beginning. You know, it took a while for, for us to realize that how much people love and support us all around the world. There's so many things happening around the world each day, but you guys chose us.
You guys chose to love, support, and we can feel it. There were times where we had doubts, and because of you guys, we are here today. And like he said, like we said, the best is yet to come. This is only uh, the end of one chapter. Our journey is only just begun, and let's enjoy the freaking ride. Thank you.
But one thing I have to say is, uh, you guys makes a really good partner. Yeah. Do you have anything to say to your partner? Your official partner? มีอะไรอยากบอกไหมครับ เชิญครับสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
ก็อยากขอบคุณแล้วกันครับ อยากขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันมา อยากขอบคุณที่เอ่อเชื่อเชื่อใจกันนะครับ อยากขอบคุณที่พาผมไปเจอกับโลกของคุณ แล้วก็ขอบคุณที่มาอยู่กับโลกของผมนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นอนาคตจะมี <laughs> หวังว่าอนาคตมันจะเป็นอนาคตที่สดใสครับสำหรับเรา
There's no need to hope. ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น อนาคตนี้มันจะดีแน่นอน I make sure of that. So คือผมก็มีโอกาสได้ spend the night นะแบบอยู่กับเขาเยอะมาก แล้วก็เอาจริงๆเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ผมพูด I talk most of the time. I just like, here's me, <laughs> right? And then we share about goals, we share about our dreams, mostly my dream and goals, but eventually I was able to get what, uh, to know what he wants, his dreams, his goals, what he wants in life. And I just want to tell you that I've got you, and I'll do my best to support you. We'll get there together. And one day, maybe, you know, you don't need me anymore or whatever. I'm still gonna be here by your side.
No, You're not gonna lose you, man. <laughs> Thank you, man. Thank you, man.
And not, it's not just me too. It's all of you guys, right? It all, it's all of the fans. I think you guys know what he wants. His passion, his dream, his music. And I think I'm just one of little part that will help you get there. And me and the fans will promise that we will get you there.
ปรบมือดังนะครับให้กับนักแสดงทุกๆคนนะครับจาก My Golden Blood ครับเลือดนายลมหายใจฉันนะครับและนี่คือความพิเศษทั้งหมดนะฮะของงาน Final อี พี Fan Meeting ของเราในวันนี้โอ้โหภาพนี้ สวยงามมากๆสวยงามมากๆจริงๆนะครับยังไงฝากน้องผมทั้งสี่คนด้วยฝากจอสกวินด้วยเดินกันต่อไป
ขออีกนิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับ
So you better work your ass off, right?
I promise.
เออไม่งั้นดุนะ
ดุ
โอเค
ดุเลยเหรอดุเลยเขาบอกดุชอบโดนดุไหม
ผมดูผมร้องไห้เลย
อ้าวโดนแล้วจอร์จ
แล้ว ถ้าคุณดุเขาแล้วเขาร้องไห้แบบนี้คุณจะใจอ่อนไหมครับ
โอ้ผมก็เกือบไม่ไหวเหมือนกันเมื่อกี้
โอเคโอเคนะครับผมว่ายังไงนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะขอบคุณร่วมกับนักแสดงนะฮะทีมงานของซีรีส์ My Golden Blood เรื่องนายลมหายใจฉันทุกๆคนนะรวมถึงแฟนๆทุกคนที่มาวันนี้พวกคุณสุดยอดมากปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยครับใครคิดถึง My Golden Blood นะสามารถรับชมได้ย้อนหลังครบทุก อี พี ทางออนไลน์นะครับบนแอป iQIYI นะครับแล้วก็เว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับภาพบรรยากาศในวันนี้ทั้งหมดนะฮะติดตามได้ช่องทางโซเชียลมีเดียของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ฝากแฮชแท็กอีกสักครั้งหนึ่งครับกับ My Golden Blood File อีกครั้งหนึ่งครับ My Golden Blood Final อี พี นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้งหมดนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในช่วง benefit นะครับให้นักแสดงไปพักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวสักครู่เราจะทำการถ่ายรูปนะครับในช่วง benefit กันนะครับ